สวัสดีพี่น้องฮาวมาแล้วมาแล้วหมอลำถอนเฮา
ทีมงานหมอลำ
ทีมงานหมอลำถอนมาแล้วเนี่ย
ฝากกันเด้อแม่
มื่อนี้ได้แยกของมาเพราะว่ามางานมือเดียว
ถูก
เออ บางคนยังคุณตายังบูม ไอยังไม่เว้าผิดอาสิได้ไปพัทยาต่อแต่มาฮอตจีสิได้ขนของกลับอุดรธานีเออเพราะว่าสิได้เอาแอร์เอาหยังไปไว้ไปไว้บ้านพี่น้อง อืม นี่เลยถึงแล้วพี่น้องวัฒนานคร อยู่ที่จังหวัดสระแก้ว อืมใส่ระยะการเดินทางจากยโสประมาณเจ็ดชั่วโมง นอนตื่นมาหอดกับมาหอดกับตื่นขึ้นกับถึงเลย นี่เลยค่ะคนละไม่กับมาแล้วเป้งใดตา
ตาก็เพ้อ
เป็นเพ้อบ่เพราะ
เพ้อคัก
อันตาเฒ่าก้อนนั่นก้อนจะเสียกับเพ้อเด้เพ้อเราไปจนเฮาบ่หัวซ่านะแม่
อันนี้ไข้แล้วก็เซาไข้แล้วก็ยังเพ้ออยู่
ว่าเป็นน้ำหยังคิดว่า
บ่รู้ แต่ว่าที่แรกนั่นเป็นนำ คำว่าเป็นนำแบบ แบบว่าตายายอยู่นาอิหยังจั่งซี้ เขาก็ไปแก้เบิดแล้ว
อืม
ข้าวสารสี่สิบหาบจั่งซี้แหม ก็เอาข้าวเปลือกข้าวสารสี่สิบหาบอิหยังไปแก้เบิดแล้วเดะ
อืม
รอบนี้มาเลาไข้อีก แล้วเลาก็เป็นอีกเพ้อ
เป็นนี่คือเราเอาเบิ่งประกันไป โอ้คือได้นำตะเวนเถอะบ่แมน
มาเด้อแก้เมื่อยเอาน้ำเก๊กฮวยด้วยนี่
เก๊กห้วย
เจ๊ได้เอาไหมสักแก้วไหม
ห้วยจริง ๆ นะเก๊กห้วยจริง ๆ
ถ้าหาแล้วนี่
จังโก้กลับมาแล้วเด้อค่ะเด้ออีนาบาทมาแล้ว
โอ้ย
หลังจากที่ไปวัดถนนวัดในคลองมานั่นล่ะเป็นสละบอกว่าสิไป
คืออันนี้คือบ่หนาขึ้นนะ
เออ
แต่ว่าอันนั้นเด้แต่ว่าอันแต่ว่าหมู่ว่าอันรถมึงคือบ่เป็นหยัง
เออนะเบื้องหน้า
อัน
ไง
อันว่าอันอันอัน
เออ
แต่ว่ากระจกหัก
พี่บอสตัม
อันนั้นแม่คอยขี่ยังเสียนบ่หน้าคอยบาทางนี้กระจกหักอีกฝั่งหนึ่งแต่แล้วว่าเอ้าแล้วก็ลมท่าลมท่าใด
เออ เออ เออ
ค่ะมันบ่ได้อยู่ห้องหาเนี่ยชีวิตมันบ่ได้เป็นจังซี่เด้
เออ
มันบ่เหลืออันนี้มันหลายเทื่อแล้ว
แต่ว่าถ้ามึงอยู่ห้องสามมึงบ่มีหยังยังชีวิตเลยเอาขึ้นลมก็คือดับไปเลย
ฉันบอกว่าแต้มบุญเธอสุดท้ายแล้ว
เออ
ขณะอยู่ห้องหาจะเข้าฟันข่อยเด้อค่ะ
ไม่อยากมาเลยล่ะ
อีอีหลี
ต่อไปแล้วอย่า
มันเข้าฟันข่อยอีหลีเหมือนมันลมลม
เออ เออ
เหมือนจะมากฟันหอดมัน
เออ
เออ
เออเออเออ
ว่าไปงานนี่ล่ะ
เออ
อุ้ย
ว่าแล้ว
นี่เลย อาจารย์นักดนตรีของเราก็ตั้งของที่เรียบร้อยครับ ข้อกันได้พี่น้องเอ้ยวัดนครธรรมงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อขาวนะครับผมวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเมื่อนี้ทีมงานแพรวพราวแสงทองนะครับ ผมฝั่งทางเวทีเป็นฝั่งของผู้จัดเป็นคนหาให้ส่วนศิลปินพร้อมด้วยนักแสดง นี่หอยแล้วสวัสดีครับ ก็มานะครับ ผมเต็มวงเหมือนเดิมพี่น้องไม่ให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องทางสระแก้วโดนๆเนี่ยมาหาเทือเอื้อยอายกับสิมาหาหลายอยู่พี่น้องเมื่อนี้นะครับผมนี่เลยแดนเซอร์ก็เริ่มแต่งหน้าสาเหตุที่เริ่มแต่งหน้าก่อนเพราะว่าสิได้แต่งหน้าให้ผู้อื่นนํเพราะว่าเพิ่นรับจอบหลายจอบตัวหางเครื่องนี่ใส่แหวนพุละวงพุละวง ศิลปินขายออกขายออก
เฮ็ดงานฟรีได้อศิลปินหัน
ไปสูบมาหมู่บ้านนี่ล่ะ
สูบมาบ้าน
สูบมาใหม่หมู่บ้าน
มื้อนี้มันแห้งห่อนเด้อระวังถ้าเหงาออกให้ถอดไว้
มันจะเปลี่ยนสี
เออมันสิเปลี่ยนสีเอาพี่น้องมาพบพอกัน วันนี้เจอกันที่วัดนครธรรม อ่า วัฒนานครนะจ๊ะ